สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีภารกิจมาแจกเงินรางวัลนะครับ ผมจะมีภารกิจให้ผู้เล่น ห้า ภารกิจนะครับ ให้สองคนมาแย่งชิงรางวัลกันนะครับ โอเค แล้วคุณก็อย่าลืมกดติดตามเผื่อวันถัดไปจะเป็นคุณ
โอเคนะครับ และตอนนี้ผมก็จะทำการสร้างโลกใหม่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งผมยังไม่บอกผู้เล่นทั้งสองคนนะว่าเรามีภารกิจอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างโลก Minecraft กันเลยดีกว่า มาครับ ขอยืนขอ ขอขอถ่ายคลิปหน่อยครับ
เฮ้ย
ต้องยืนตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ
มันอยู่ตรงไหน
ยืนตรงไหนแล้วว่าระหว่างผู้เล่นสองคนอะ ไปอยู่นิ่งๆสิครับ อีกคนนึงอะ
ในดอกไม้สวย
มานี่ มานี่ครับ ผมจะเปิดคลิป
อืม อะไรหันหาดอกไม้ก็สวยนะ
เอ้ย อย่าบัง อย่าบัง ยืนดีๆครับ ขวามือผมแหละ โอเคครับ และตอนนี้เราก็ได้ผู้เล่นทั้งสองคนแล้วนะครับ เราก็จะมาถามกันว่าเขาพร้อมกันหรือเปล่า โอเคครับ พร้อมสำหรับการแข่งขันวันนี้หรือเปล่าครับ
ไม่พร้อมเลย
เฮ้ย ทำไมไม่พร้อม โอเค พร้อมไม่พร้อมเราก็ไปลุยกันในภารกิจแรกกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นโหมด มีชีวิตก่อนนะ เปลี่ยนไงวะ
ไปอ่ะ
อันนี้ของใคร อันนี้ของโดง โอเค เปลี่ยนเป็นโหมด Survivor ยังครับ
เดี๋ยวแล้วครับ
เปลี่ยนเอา
เปลี่ยนแล้วใช่ปะ โอเคนะครับ ภารกิจแรกที่เราจะให้ทำนั่นก็คือการหาหมู่บ้านนะครับ ใครหาหมู่บ้านเจอก่อนคนนั้นรับไปเลยก่อน หนึ่ง หนึ่งรางวัลครับ ไปแล้วไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ไปตามใครดี ไปสัมภาษณ์แน็กก่อนก็ได้ อันนี้จะมีแผนยังไงบ้างครับในการตามหาหมู่บ้านครับ
ไปที่โล่งๆฮะ
ที่โล่งๆเลยเหรอ แล้วมันจะเจอไหม เดี๋ยวผมไปดูซิว่าแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมขออนุญาตสำรวจก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ
นี่นะ
นี่ครับวิ่งเยอะเดี๋ยวมันหิว
หาหมู่บ้านครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ภารกิจหาหมู่บ้านครับ
ผมวิ่งเยอะมันจะหิวตามหาอาหารอยู่
โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เห็นหมู่บ้านอยู่แถวๆนู้น แต่ว่าไม่น่ามีผู้เล่นเห็นนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจ
ตอนนี้ผมก็รอจน
ตี
ผู้เล่นมาบอกผมว่า
อุ้ยเจอ
มีคนเจอหมู่บ้านแล้วนะครับ
เฮ้ย เจอแล้วเหรอครับ
โอเค
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ภารกิจของเราคือหาหมู่บ้านนะครับ
และดูเหมือนหลังจากนี้แน็กจะแอบไปเปลี่ยน skin นะครับเป็น
การเป็นสกินแถมาหลายปี
skin ผู้ชายธรรมดานะครับ
ทีนี้ก็ไปเลย
และผมก็ได้ให้แตงโมกับผู้เล่นทั้งสองคนคนละสองชุดนะครับ
หาเจอแล้วบอกเด้อ
ชีวิตมันคือลำบากแท้
แน็กมีโอกาสเจอยังเพื่อน
ไม่น่ามี
โอเคครับ และตอนนี้ฝั่งแน็กก็เหมือนจะเจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านนะครับ และสำหรับในภารกิจที่หนึ่งแน็กก็เป็นคนชนะไปนั่นเองนะครับ โอเค และต่อไปเราก็จะไปดูภารกิจที่สองนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับ ฝั่งแน็กก็ได้มีคะแนนนำหวานไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังภารกิจถัดไปกันนะครับ และในภารกิจที่สองนะครับ ผมได้ให้ผู้เล่นทำการหามรกตหรือ เอมเมอรัลด์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มแล้วนะครับ โอเค
และเนื่องจากเราเริ่มเล่นกันได้ไม่นานนะครับ ทางเดียวในการหา Emerald นั่นก็คือการเทรดกับชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะครับ และตอนนี้ดูเหมือนผู้เล่นทั้งสองฝ่ายกำลังทำการรื้อสวนนะครับ สวนที่ชาวบ้านได้ทำการปลูกไว้ น่าจะรื้อเพื่อไปแลกของกับชาวบ้านนะครับ โอเค และตอนนี้ดูเหมือนทั้งคู่จะได้เข้าไปในบ้านหลังนี้ ซึ่งผมก็เข้าไปดูว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมก็อยากรู้จริงๆเลย ซึ่งในนี้มันก็ไม่มีอะไร และผมก็ได้ทำให้เป็นตอนกลางวันนะครับ และตอนนี้เหมือนจะมีคนหนึ่งถือขนแกะ แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ในเล้าหมูนะครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนเขากำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับ และก็ตอนนี้มีคนดูของนะครับ เหมือนกำลังร้อนรนกันอยู่นะครับ โอเค และเหมือนดูตอนนี้เราจะได้ผู้ชนะในภารกิจที่สองแล้วนะครับ นั่นก็คือหวานนั่นเอง และผมก็ได้เอมเมอรัลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูกันในภารกิจที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคะแนนกันคนละหนึ่งคะแนนนะครับ โอเค และในภารกิจที่สามผมได้ให้ผู้เล่นทำการหาเหล็ก ทอง แล้วก็เพชรนะครับ และผมก็ได้ทำการโยนที่ขุดให้ผู้เล่นคนละอันนะครับ และสามารถเรียกร้องขอผมได้ตลอดเวลานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มหากันแล้วนะครับ โอเค let's go และดูเหมือนตอนนี้ก็จะมีคนนำไปก่อนแล้วนะครับ เนื่องจากเขาได้ทำการลุยกับโกเลมนะครับ นี่ต่อขึ้นมาสามบล็อก แล้วก็จัดการโกเลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งผู้เล่นอีกคนนึงนะครับ ว่าตอนนี้เขากำลังไปไหน
ซึ่งเนื่องจากแมปนี้ผมได้ทำการปิดรายชื่อบนหัวนะครับ เพื่อให้หากันไม่เจอใช่ และตอนนี้ผมก็หาเขาไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการว้าไปเลย และดูเหมือนฝั่งหวานนะครับ จะทำการขุดดิ่งยาวลงไปเลยนะครับ เพื่อทำการหาถ้ำเพื่อจะได้หาแร่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าตรงพื้นในหมู่บ้านไม่มีถ้ำนะครับ ก็จะมีอยู่ข้างๆหมู่บ้านนะครับ ต้องเดินไปอีกนิดเดียว และดูเหมือนตอนนี้ฝั่งแน็กก็ได้ทำการเจอทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากภารกิจที่สามของเรานั้นคือการหาแร่เหล็กทองเพชรนะครับ แน็กก็เลยไม่ได้ทำการเก็บทองทั้งหมด และเขาอาจไม่รู้ตัวนะครับ ว่าภารกิจที่ห้าเขาอาจต้องใช้มัน และดูเหมือนตอนนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็ทำการหาทองและเหล็กเจอทั้งคู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรอให้พวกเขามาเรียกผมว่าใครจะเป็นคนเจอเพชรกันก่อนนะครับ ลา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 เล่นผมก็เล่นน้ำกับชาวบ้านรอ และดูเหมือนตอนนี้ก็จะมีผู้เล่นเรียกผมไปเพราะว่าเจอเพชรเป็นฝั่งแน็กนั่นเองนะครับ นี่เขาได้โยนของทั้งหมดให้ผมดูเป็นที่เรียบร้อย โอเค และในภารกิจที่สาม และคนที่ชนะก็คือฝั่งแน็กนั่นเอง
และต่อมาผมได้ให้ถังกับทั้งคู่นะครับ และในภารกิจต่อมาผมให้ทั้งคู่นั้นได้ทำการไปจับปลามาให้ผมนั่นเอง ใครที่จับปลามาให้ผมได้ก่อนคนนั้น คือผู้ชนะ โอเค เราจะเริ่มทำภารกิจกันเลย ไป และดูเหมือนทั้งคู่จะแยกกันไปตามหาปลาเอามาให้ผมกันนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในแม่น้ำนะครับ และหวานก็ได้ดำลงไปและแน็กก็อยู่ตรงนั้น ผมขออนุญาตกินยา Night Vision นะครับ เพื่อมองเห็นจากข้างบนเลย ไม่ก็เวลาผมดำน้ำก็จะได้สว่างนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สุดท้ายเขาก็มาเจอกันจนได้นะครับ และทุกคนต่างก็เจอปลากันของตัวเองแล้วนะครับ ฝั่งแน็กก็อุ๊ยจับแล้วก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใครจับได้ แล้วก็เอามาให้ผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรออยู่ข้างบนฝั่งนะครับ ใครมาเทให้ผมเห็นว่าในน้ำนั้นมีปลาก็คือผู้ชนะในรอบนี้ไปเลยนะครับ และดูเหมือนในตอนนี้แน็กก็จับปลาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมายืนรอผู้แข่งขันทั้งสองนี่ตรงนี้เลยนะครับ ใครจะมาถึงผมก่อนนะครับ โอเคครับ หวานกำลังไล่จับปลาส่วนแน็กกำลังว่ายเข้ามาแล้วนะครับ แน็กใกล้เข้ามาแล้ว โอเค เรียบร้อย และในรอบนี้ผู้ที่ชนะอีกเช่นเคย นั่นก็คือ แน็กนั่นเอง ทำให้ตอนนี้แน็กมีคะแนนนำอยู่ที่ สามต่อหนึ่ง นะครับ และตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้กันแล้วนะครับ เนื่องจากผมประกาศภารกิจสุดท้ายไปแล้วนั่นก็คือ ให้ทั้งคู่สู้กันเองนะครับ และใครที่ชนะก็คือจะได้รางวัลในภารกิจนี้ไปนะครับ โอเคผมจะให้เวลาทั้งคู่เตรียมตัวกันคนละแปดนาทีนะครับ และฝั่งแน็กก็รีบมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านเลยนะครับ เพื่อเอาแร่ที่เขาได้มานั้นไปเผานั่นเองนะครับ ส่วนผมก็กำลังไปดูกล่องในหมู่บ้านว่ามีอะไรหรือเปล่า ซึ่งผมเปิดดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับการต่อสู้เลยนะครับ และในหมู่บ้านนี้มีกล่องแค่อันเดียวเองนะครับ ขี้งกจริงๆเลยหมู่บ้านนี้ และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แน็กก็ได้ลงไปในถ้ำนะครับ เพื่อไปตามหาแร่ที่พอจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งแน็กก็ได้เจอแร่เหล็กเข้าให้นะครับ แต่ดูเหมือนถ้ำมันจะมืดเกินไป เขาเลยไม่เห็นแร่ที่เดินผ่านไปนะครับ ซึ่งเขาเจอกับ monster หนึ่งตัว แต่ถ้าเขาไปอีก เขาจะเจอกับฝูง monster ที่มีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งอาจทำให้เขาตายได้สูญเสียแร่ทั้งหมดที่เขามีนะครับ และเวลานี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาสองคนคิด ผมได้ทำการให้แอปเปิลทองคำ enchant ด้วยนะครับ ให้เขาคนละลูกกันเลย เพื่อให้สิ่งที่พวกเขาคิดมานั้นไร้ประโยชน์ และบางสิ่งที่เขาทำนั้นสูญเปล่า และตอนนี้ก็เหมือนทั้งคู่จะเว้นระยะห่างนะครับ ส่วนฝั่งหวานมีธนูด้วยนะครับ เนื่องจากผ่านไปกลางคืนหนึ่งนะครับ ส่วนแน็กก็กำลังดันเข้ามาหาหวานเพื่อเข้ามาใกล้ๆนะครับ ส่วนหวานก็ตั้งรับนะครับ พร้อมโล่และก็จุดไฟนะครับ เนื่องจากผลของ Apple Enchant นะครับทำให้ไม่โดนไฟไหม้นะครับ และฝั่งแน็กก็กินแล้วก็ถอยหลังไปนะครับ และตอนนี้สองคนกำลังดูเชิงอยู่เพื่อความมันนะครับ ผมได้ทำการปล่อย creeper ใช่ ผมได้ทำการปล่อย creeper ทั้งสองตัวลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันระเบิดพวกเขาแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งแน็กก็เก็บลาวามา ส่วนหวานก็อาจจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ แต่ว่าเจอผมให้แอปเปิล ซึ่งซึ่งผมลืมเลยนะครับว่าการต่อสู้ที่ให้มี Apple Enchant นั้น จะทำให้ยืดยาวได้ขนาดนี้นะครับ โอเค และเพื่อที่ผมจะกลับบริเวณเขา ผมเริ่มทำการคิดว่า เออเอาถังลาวามาวางไว้เลยดีกว่าไหม แต่ว่าตอนนั้นนะครับ ผมก็ลืมจนได้ว่า มันมีผลกันไฟอยู่นะครับ เอฟเฟกต์ของ Apple เคลือบ ทอง และก็ Enchant อีกทีนะครับ พอผมคิดได้ว่าจะทำการเทลาวาเพื่อให้เขาไม่ออกกันไปไกลเกินนะครับ ผมก็ลืมคิดเลยว่าณตอนนั้นเขามีผลของเอฟเฟกต์จาก Apple กันอยู่นะครับ ผมก็โอเค คงต้องรอและทำใจต่อไปนะครับ จนกว่าเขาจะสู้กันเสร็จนะครับ ซึ่งการต่อสู้นี้ก็ยาวนานเหลือเกินนะครับสำหรับผม โอเค ส่วนฝั่งหวานก็ถอยมาตั้งรับและยิงธนูนะครับ ส่วนแน็กก็กำลังดันมาเรื่อยๆนะครับ ดันมาเรื่อยๆ และผมจะให้ทั้งคู่ดูการต่อสู้ไปนะครับ และมาถึงตอนนี้การต่อสู้ก็ยาวนานมากนะครับสำหรับทั้งสองคน ส่วนฝั่งหวานก็ตั้งรับ ส่วนฝั่งแน็กก็ลุยไป และลาวาก็ทำอะไรสองคนนี้ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งดีมากเลยครับ ที่ความพยายามของเขาสูญเปล่า แต่ว่าผมก็ต้องรอนานเหมือนกัน เนื่องจากผมเป็นคนให้แอปเปิลเขาเองนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร เพื่อความสนุก และตอนนี้แน็กก็กำลัง ไล่ตีหวานนะครับ แต่เนื่องจาก หวานตั้งโล่ไว้นะครับ แน็กก็เลยตีไม่เข้าครับ ติดโล่นะครับ และตอนนี้แน็กได้ทำการเทแล้วก็เก็บ เทแล้วก็เก็บน้ำเรื่อยๆนะครับ และจังหวะนี้ หวานก็เลือดใกล้หมดแล้วนะครับ เนื่องจากโดนตีไปหลายที และโดนตีข้างหลัง โดนตีข้างหลังนะครับ และในที่สุดการต่อสู้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และภารกิจทั้งห้าภารกิจก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ และแน็กก็ได้ชนะไปทั้งหมด สี่ ภารกิจ ส่วนหวาน หนึ่ง ภารกิจนะครับ และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดไลค์เยอะๆๆๆๆเลยนะครับ ได้มีกำลังใจและมาแจกเงินรางวัลกันอีกนะครับ และอย่าลืมคราวหน้าอาจเป็นคุณก็ได้ ผมอาจจะเปิดรับสมัครผู้แข่งขันนะครับ เพื่อมาชิงเงินรางวัลกันนะครับ และวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และนี่ผมก็
โอนเงินให้ผู้เข้าแข่งขันเรียบร้อยแล้ว